โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กับเกม Piece of Pirate-TH นะ เขาบอกว่าเซิร์ฟปรับเป็นแบบคลาสสิกแม่ง แต่ผมยังคิดว่าเหมือนเดิมนะ ผมว่ายังเป็น Pay to Win อยู่นะ ก็ดูดิ โปรใครเติมเยอะก็นั่นแหละครับ ใครเติมเยอะก็ เวลนำ stack นำ ก็นั่น สายฟรีก็ยากๆหน่อยละ ผมก็จัดแค่ V4 นะ ไม่กี่บาทมั้ง V4 มัน re point ได้ไง เดี๋ยวเราไปตีลานประลองเล่นๆกัน ตัวผมก็ไม่โหดนะ เดี๋ยวรีวิวตัวก่อน ตัวไก่ๆเลย stack ก็น้อยๆครับ ไม่ ได้มีเซตเติมนี่เซต พวกเขาจะมีชุดกันนะ ชุดแล้วก็บวก stack อะไรกันเยอะอะ ผมก็อาจจะตีไม่ค่อยไหวอะ เอาไปทีละขั้นแล้วกันคนนี้แล้วกัน นี่ไง เขาจะมีเซตเติมมันไง แล้วก็มีพวกชุดมันบวก stack ชุด นี่ชุดแล้วก็นี่ไอตัวนี้บวก stack อย่างเยอะเลย ผมอาจจะไม่สู้นะคนนี้เนี่ย แต่ก็ไม่แน่มีแววอยู่มีแววอยู่ เขาตีผมเบามากเลย เฮ้ย ulti ตัวหลักผมไม่เข้าเลย มีแววชนะนะเนี่ย เวลเขาเวล70แต่ผมเวลแค่65ไง support ผมน่าจะหา เอ้ย เขาไม่ up ของเหรอวะแม่งเบาจัดเลย <coughs> โอ้ยไอครับขออภัย นามิผมน่าจะ ulti ตัวหลักเขาเจ็บมากอะ 5,000เองวะไม่เจ็บเลย <laughs> โหยอย่างนี้ชิวแล้วครับ ตัวหลักเขาไปอ่ะ เพราะว่า นามิเขาไม่แรงอ่ะ นามิเขาไม่แรง ชิวชิวแบบนี้ชิวแล้ว นามิเขา skill เบาจัดเลย โหนามิเขาไม่ up ของเลยนี่หว่า เขาน่าจะเอาแบบผ่านด่านก็พอ ผ่านดันก็พอ โอเคไปกันต่อ ไปคนนี้เลยแล้วกัน โห ผมว่าคนนี้ผมน่าจะไม่ไหวอ่ะ เขาตีผมแรงมากเลย ผมว่าไม่ไหวอ่ะ ไปเลย คนนี้ดู คนนี้มีแววไหวว่ะ มีแววนะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่า หุยแต่ไม่น่ารอดว่ะ ไม่รอดจริงๆอ่ะ ถ้าเราเอาไว้นั่นนะ เราเอาไอ้นี่มาไว้ตัวแรก เราต้องตัดตัวฝั่งเขาให้ได้ก่อนนะ ผมว่าแก้แผน น่าจะ work อยู่ ขอเอาฝั่งนี้ออกก่อนเลยแล้วกัน ไป นี่ไง ไหวจริงไหวจริงมันต้องจัดแผนนะ วางตัวผิดตำแหน่งปั๊บแม่งของมันเท่าๆกันไง ของเขาน่าจะนำผมด้วยอ่ะ ของเขาของ นี่ไงของเขาเซตเติมไง เซตเติมถัดไป V5 น่าจะเซตเติม V5 ของผม V แค่4ไงสู้ยากเลย เน้นจัดแผนเนาะเน้นเปลี่ยนแผนเนาะเปลี่ยนแผนบุก เขาแรงตัวเดียวอ่ะเขาแรงแค่มิสเตอร์ทูอ่ะ ถ้ามิสเตอร์ทูตายก็เรียสบายแล้ว ดูนี่นามิเขาเข้า 5,000 เองเบาเบาเบา ไหวอยู่ไหวอยู่ ผมลืมปรับเสียงไมค์ขึ้นนี่หว่าไมค์น่าจะเบาหน่อยนะตอนแรก ขายยาหายก่อนเลย สวย นามี ulti มาเลือดลด 5,000 แล้วก็ตัวหลักผมได้ ulti ก่อน เขาน่าจะปิดตัวหลักผมไม่ตายอ่ะพอยังมีคายะรอฮิวเลือดอยู่ ตัวหลักผมยื้อได้อีก turn นะ เนี่ย turn นี้น่าจะไปแล้วตัวหลักผม แต่เขาไม่รอดล่ะเขาโหดตัวเดียว ไปดี ผมไม่ตาย ผมต้องทำ P Attack ให้ มิสเตอร์วันแบบแรงๆกว่านี้แล้ว โอเค ขออีกสักคนแล้วกัน เฮ้ย ชื่อนายอั๋นว่ะ เห็นชื่อแล้วต้องกดเข้าเลย โอ้โห แรงจัด มีแต่คน โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ คนนี้ คนเมื่อกี้ไม่น่าไหวครับ ไม่น่าไหว เดี๋ยวคนนี้เนาะ คนนี้มีโอกาส มีโอกาส ในแคนคุยอะไรกันวะ คนนี้น่าจะไม่เติมไหม น่าจะเติมเท่าๆเรา ใช่ใช่ คนนี้น่าจะ V4 เหมือนเราอะ ถ้า V เท่ากันอะงัดได้อยู่ไง แต่ถ้า V เยอะกว่า V4 แล้วได้ของม่วงอะ สู้ไม่ไหวครับ ไม่ทำมิสเตอร์วันแรงๆก็ทำนามิแรงๆอ่ะผม เพราะว่า นามิมันไม่ค่อยมีคนทำของกันนามิไง ผมว่าน่า work นะ ไม่งั้นก็ผมอาจจะทำโรบินนะ โรบินมาแบบ skill หมู่อะ ulti หมู่เลย น่าจะตัดเลือดได้เยอะอยู่ ชิลครับชิลจัด แก้แค่นิดนึง ชิลเลย ขอแค่ตัวหลักผมยืนได้นานๆนะแล้วก็ให้นามิได้ ulti ไม่ก็ให้มิสเตอร์วันได้ ulti อะแรงๆเลย ผมต้องทำตัวหลักผมมายืนแข็งๆเลย สวย ตัวหลักเขาหายแล้ว เหลือขยะตัวเดียว บ๊ายบายเลย โอเคครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมทำของทำอะไรเพิ่ม เดี๋ยวผมมา ลงให้ดูต่อนะ อันนี้ก็เป็น EP 1ของช่องนะ บ๊ายบายครับ